ก็เต้นเพลงใน TikTok ไงพี่เขาดังจะตายพี่ไม่รู้จักเหรอ
เพลงอะไรเพลงอะไร
รถซื้อแกงมันจะแรงได้ไง
อืมนี่นี่เอาใหญ่เลยให้เมย์นะเดี๋ยวนี้นะ
นานๆทีเขาจะเขียนบทให้หนูเล่นพี่รู้ไหมเนี่ยนมนมหนูได้
มา
on air ละ
ฮะ ของจริงเปล่ายัดอะไรเปล่า
เอาพี่ลองจับดิ
ไง เสือกมาท้าตรงกล้องเยอะๆอีเวน ไอ้ไรเหน่งเต้นอะไรทำอะไร
ไม่ได้มีอะไรมากเลยพี่
อืม
วันนี้พวกผมซ้อมแบบว่าซ้อม battle ไง
battle อะไร
ก็พี่จัดงานนี้นี่ไม่ใช่เหรอ dance battle
เข้าใจผิดแล้วของพี่มันสไตล์ฮิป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 
อุ้ยถ้าฮิปนี่ต้องไว้ใจหนูพี่หนูเนี่ยทั้งร้องทั้งเต้นตั้งแต่เด็กๆเลย
ยังไง ฮิปเนี่ย
ใช่
ไหนลองดิ
เดี๋ยวโชว์ให้ดูฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายตาลาลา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอาใหญ่แล้วนะเราเนี่ย ไม่ต้องห่วงทรงห่วงสวยกันแล้วนี่จะทำไมจะฝึกไปเชียร์กีฬาสีหรือไง มันไม่ใช่แบบนี้สไตล์แบบ b-boy เข้าใจเปล่า
โอ้โหพี่ b-boy หนูไม่รู้จักหรอก
อ่า
หนูรู้จักแต่บีเลยเพลิน
บีเลเพิลคือ
เบอร์เลยพี่
เบิร์นอะไรเบิร์นอะไร
เบิร์นยางไงแฟนหนูขับมอไซค์
เอางี้แล้วกันน้องๆไม่ต้องเต้นหรอกเพราะว่าพี่มีทีมที่จะมาแข่งขันอยู่แล้วนี่ทีมทั้งสองทีมเขามาแข่งกันแล้ว
ครับ
รู้ไหมว่าเป็นใคร
ใครคะ
สองทีมเลยอีกทีมนึงก็สวยเซ็กซี่ขยี้ใจ อีกทีมนึงก็หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว มีเขาคนเดียวรูปหล่อจริงนะเนี่ย <laughs> ไปพบเขาทั้งสองทีมเลย
ผมได้ทีมแรปไทยโอ้พี่หลุยระวังไม่พี่ไม่กิน
โอ้ย เอ้ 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 เฮ้ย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 เออเอ้ย โอ้โหฟ้าเรามาฟ้าเรามาโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหว เยี่ยมลูกผู้หญิงหมดเลย เล่น เออเยี่ยมเป็นเป็นพ่อคนแล้วอะ เนี่ยมึงถึงอารมณ์ร้อนเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตมึงก็อารมณ์ร้อนเนี่ย
เข้ามาเข้ามา
กูอายเลยอะพี่
และนี่ที่เออคือทั้งสองทีมที่เข้ามาแข่งขันซ้ายมือของพี่นี่คือทีม Thunder Joker ขวามือของพี่นี่ก็คือทีมงานสาวๆน่ารักเซ็กซี่ Empress อ่ะถามน้องๆก่อนเลยมาแข่งกับทีม Thunder Joker วันนี้รู้สึกยังไงกันบ้าง
ค่ะพวกหนูก็รู้สึกกลัวกันมากค่ะ
กลัวจะแพ้
กลัวจะชนะฝั่งหนูนะคะ
เฉียบขาดเลย
Under ฮะ
ฮะ
ชื่อวงผม
Thunder Joker
Under ฮะ
พี่จะเรียก Thunder เป็นอะไรอ่ะพี่ตั้งให้ใหม่เป็น Thunder
มันเรียกผิดฮะไม่ได้ฮะ
อ่ะ Under
ชื่อวงเรา
อ่ะโอเคนะตกลงเขาเปลี่ยนชื่อเป็น
Under
Under
เพราะว่าหลวงพ่อวัดสวายตั้งให้
เดี๋ยวนะ มึงมีบอยกันให้พระตั้งทีมให้
เพราะว่าใต้ยัดเป็นคนแนะนำไปครับ
เอ่ออ่าครับ
พี่ขอเวลาผมต้องรีบเต้นตอนนี้เลยนะรีบเต้นให้เสร็จเลย
ทำไมกัน
รีบเร็วรีบ
เดี๋ยวลุงผมไปขนดินต่อ
พี่แต่งพี่แต่งตัวแบบพวกมารถแมคโคร
ไอ้ฝั่งนี้รู้สึกไงมั่งแข่งกับน้องๆ
เหมือนเหมือนพาเด็กมาฝึกซ้อนอะ
ฝึกสอน ฝึกสอน เอาดีๆบอลเอาดีๆ
ไอ้นี่มั่วมั่ว
มาฝึกซ้อม
มาเหมือนพาน้องๆมาซ้อม
มันไม่เหมือนการแข่งขันครับผม
อ่ะแล้วคุณล่ะครับรู้สึกไงฮะแข่งกับผู้หญิง
บอกเลยนะว่าสงสารเด็กๆฮะ
สงสารหน่อยเมื่อกี้พี่บอกหืม
วันนี้เตรียมมากี่
บ้าอะไรกันเนี่ยฮะ
เตรียมมากี่ท่าครับวันนี้เตรียมมากี่ท่าครับ
อะไรฮะ หลายท่าฮะ
โอ้ยขอสักห้าท่าห้าท่า
ผมขอแค่ท่าเดียวพอ
ท่าอะไรครับ
รับรองว่าฝั่งนู้นเนี่ย
แพ้แน่
กลับบ้านไปได้เลย
ท่าอะไรครับ
ผมพ่อนะนี่จะยี่สิบปีไม่เปลี่ยนเลย
ดูขา
ขามันไวฮะ
ครับผมและอันนี้สมาชิกใหม่ของ Under เหรอครับ
อันนี้คือลูกศิษย์ของ เอ็ม ซี Hammer
เขาคือใครเนี่ย
โอ้โหลูกไม่ได้นึกจริงๆ
No speak Thai
โอ้ยยู
เมื่อกี้มันก็พูดด่าอยู่ เมื่อกี้มันก็ด่าพวกกูอยู่
ตกใจ
โอเค
ตกใจจะพูดภาษาไทยได้นิดหน่อย
ออกภาษาไทย
Yeah yeah yeah
นิดหน่อย เฮ้ย where you come from
No speak Thai Celebration
ฮะ
Celebration
พูดชัดๆดิ
ซานฟา
ฮะคนเราร้องไอ้เหี้ย เอาไปทีขอโทษครับ
นอกจากแก้ผ้าเปิดตูดแล้วก็ไม่มีมุกเหี้ยอะไรเลยสัตว์
ถามมาที่ไหนบอกพี่ไป
ซานฟาซานฟา
ซานฟรานซิสโก
ซานฟรานซิสโก Thank you thank you
โอ้
ยังจากนั้นย้ายไปอยู่ปาร์ค
ปากปารีส
ปาร์คตกใจ
หลังจากนั้นผมย้าย
เล่นเองเลย
อันนี้ได้แล้วนี่ได้แล้วโอเคแล้ววันนี้พร้อมที่จะแข่งขันกับเขาไหม
พร้อมอยู่แล้วพร้อมอยู่แล้ว
แล้วทำไมเสื้อผ้าเราต้องเป็นอย่างนี้ด้วยฮะเป็นสไตล์แบบนี้
มันเป็น
อันนี้
เวลาเต้นไง
อย่าให้พูดก่อนสิอย่าไปแย่งพูดสิเขาถามผมอะ
มึงก็ช่วยกันไง
ไม่ใช่ถามมันจะไปแทรกพูดเล่นตลก
โอ้ย ทีมแตกแล้วเนี่ย
เล่นตลกเล่นตลกไม่เป็นอ่ะมาแทรกพูดแล้วเขาถามผมอ่ะพี่ไม่รู้ถามผมใช่ไหม
ไอ้แจ๊คไอ้แจ๊คเดี๋ยวเขาไปฟ้องเพื่อนๆซุ้มมือปืนแล้วยุ่งเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่มือปืนเพชรบุรี
อ้าววันนี้เดี๋ยวจะเริ่มการแข่งขันแล้วทั้งสองทีมพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมถ้าพร้อมแล้วรอบแรก แข่งเลย
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง
เดี๋ยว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 มาหนึ่งมึงสั่งเขาเปิดใช่ไหม
โคตรซิ่ง
ใช่ใช่
เพราะอันที่ซ้อมมันไม่ใช่เพลงนี้
เอ้ยกระตุ้นหน่อยช่วงนี้เมลอนมาเยอะกว่าไง อัดอัดไปหน่อย
ถ้าโคตรซิ่ง เต้นโชว์
อ่าเพลง
โคตรวิ่ง
นี
โคตรซิ่ง
่
โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้
มึงฝืนมากูถามจริง ถ้ามึงฝืนมึงก็หยุดไปเลยไม่ต้องเต้นหรอก มีลูกครับทำทุกอย่างหมดเลยครับ
ได้ได้ขยันขยันไว้ขอเป็นแบบ
ดีใจดีใจ
ใจ
step up หน่อย
ได้เลย
ได้เลยครับ
เฮ้ย โอ้ยอุ้ยเคลื่อนย้ายกระดูก เฮ้ยดีอะ ดี เออเดี๋ยว
คือ
อะไร
กูออกมาคนเดียวเลย เห็นเห็นกูเต้นดีก็ยืนมองกูกันใหญ่
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยไม่ใช่มึงเต้นดีหมายที่ที่มึงออกมาแล้วพวกกูเต้นไม่ได้
เห็น ก็อยู่นวลๆไปก่อนสิ
เรียกเขาออกมาปุ๊บข้างหลังก็เป็นแผงรอเดี๋ยวเขาจะหลุดออกไป
เออแล้วก็ ได้ได้แล้วสลับกัน
สิบ้า
Come on, here we go, let's go man.
โอ้โห นี่ไงตัวสองเข้าไปแล้วนี่ และนี่ ตัวสาม ไปไปไล่แล้วเข้าไปแทนลูกเข้าไปแทน ไปนี่ โอ้โห มาเร็วพร้อมพร้อมพร้อมเร็วเหมือนกันอ่า เดี๋ยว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  มีอะไรพี่
พี่ว่าแป้งพอแล้วแหละเอากระทะเลยกูลงได้แล้ว ไอ้เหี้ยจะทอดกูแดกกันหรือไงนะฮะ
สเต็ปสเต็ปสเต็ปไม่มาเลยมาแต่แป้ง
เฮ้ยพี่ใครใครปล่อยข้างแว่นออกมา
สู้ไหมสู้ไหม
สู้สู้
รอบนี้ให้เสมอกันก่อนต่อไปเป็นรอบ final แล้วหาผู้ชนะแล้ว นะครับรอบที่สองพร้อมไหม Are you ready?
Yeah.
Are you ready?
Yeah. What about job like that?
รอบที่สองรอบ final เริ่มเลย
เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่ก็ละนอนไปน้ำพี่ก็ละนอนที่ก็ได้สองน้องพี่ที่พาไปเที่ยวทางน้องเที่ยวพาเที่ยวเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัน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 มาแนวนี้ได้ไงพี่
คือพี่ลืมบอกไว้ว่าเราเป็นคนไทย
อะไรวะเนี่ย
เราก็ต้องใช้แบบเพลงแบบไทยๆแบบนี้ เข้าใจไหม
โอเคครับเรียบร้อยฮะ
เราได้น้องก็ได้เปล่า
เอาได้พี่
ชิลมาก
เชิญลูกมาหันหน้าไปนู้นเลย
เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบางนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละนอนไปน้ำพี่บ่ละนอนพี่ก็ได้สองพี่สิพาไปเที่ยวน้องคนเดียวพาเที่ยวเสกาได้ใจ อายแม่นแน่นอน
เอ๊ะเอาคนละฝั่งเลย
อยากจะบอกว่า ถ้าเมื่อกี้ที่เต้น
เป็นไง
พวกผมนี่สามารถเต้นแบบเขาได้หมดเลย คุณอาจจะไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไอ้หนู นำเลย
ไอสัตว์ท่าแรกยังจำไม่ได้เลย บ้าหรือเปล่า
อันนี้ยังเสมอกันอยู่นะขอตัดสินเลยฝั่งนี้นะส่งตัวแทนมาหนึ่งคนหนึ่งคนใครก็ได้นะแล้วก็มันเลือกเอาเลยจะ battle กับใครอันนี้เป็นรอบตัดสินแล้ว
เอางี้เดี๋ยวพอความยุติธรรม ใครมั่นใจ เดินหน้าหนึ่งเก้า โอ้โหดีใจโคตรสุดยอดเลย
สุดยอดแล้วเชิญเลยน้อง
เด่นอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
เชิญเลยน้อง
ไม่รู้ว่าเต้นได้ปะโถ
ไอ้สับไปเก้าตอนไหนวะเนี่ยกูเนี่ย
เก้าคนละเก้า
เออเก้าเก้าเก้า อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะทำนี้ทำตัดนี่
มันเป็นความสามารถพิเศษค่ะ
อุ้ยย้ายตา
เพื่ออะไรทำเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่ก็
ขอโชว์ความสามารถพิเศษใช่ไหม
จะได้จะได้ไม่มองหน้าหนูจะได้ไม่เลือกหนูไงใช่ไม่สบตา
ใครอยากเต้นกับพี่ดีกว่า
หนูว่าคนนี้เขาระดับเซียน
เออใช่ต้องคน
เรียนขนาดไหนเชียว
เออได้ได้หมดค่ะแบบโคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซด
เฮ้ย เฮ้ยฝีมือดีด้วยหอมหอมแก้มทีสิ
มาแข่งกับพี่ด้วยสิ
เล่นมาแต่หัวหัวแล้ว
ไม่ออกแล้วใกล้บ้ากาไปเลย
เริ่มจากเราก่อนนะ
โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟพืบภาพวูบวาบแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องพวกกูตาแดดแดดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนเราจะมาตีมาแล้วยืนมองบนเลยหน้าสู้แสงแสง เป็นแกงแกงมีตัวเปิดทูแทงแทงเต็มกระเป๋าเลยแบงแบงปล่อยคืนนี้แบบแบดแบดเต็มลำอย่าง
โยนให้ใครเลือกกันนะ
ที่รู้พรุ่งนี้แหงหัวระน้ำยิงฟ้าโคตรซิ่งรู้จักอะสำเร็จแพ้น้องเข้าใจอะโคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งวิ่งวิ่งโคตรซิ่งซิ่งซิ่งโคตรวิ่งวิ่งวิ่งบอดี้เย็นเจี๊ยบวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวกูไม่เคยเห็นม้าหุ่นแบบมึงเลย
โคตรวิ่งไงหมาวิ่งไง
เขาเขาจูงควาย
มาวิ่งกลับกลับเออพับเร็วไวมาวิ่งไวไวให้ปั๊บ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 
ไปไปหาจตุรงค์ไป
ไปเต้น
โอเคเราจะประกาศผลแล้ว
ใช่ครับ
ผู้ที่ชนะ
เอาเลยเว้ยเฮ้ย
battle ท่าเต้นในวันนี้
เดี๋ยวคอก่อนคอเร็ว ต่อคอกัน
ขอ
เอาไงจะเล่นทางไหนก่อนดีเนี่ย นัวเนียไปหมดเลยเนี่ย
ไปกอดกันไปกอดกันไว้ผู้ที่ชนะการแข่งขันเต้นวันนี้ ได้แก่
UnderJoker
UnderJoker Empress ขอแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยเต้นมี step ที่พร้อมเพรียงกันเพราะฉะนั้นแล้วขอมอบรางวัลนี้ให้กับน้องๆ Empress เข้าไปก็ขอแสดงความเสียใจให้กับ UnderJoker ด้วย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
ตั้งกันไป
กลับไปเต้นกับจัสตินเหมือนเดิมดีกว่า
จัสตินบีเบอร์
ใช่สิแล้วก็ไปเต้นกับบูโน่
อุ้ยบูโน่มา
บูโน่อะไรอะ
เหลาทอง ไอ้นั่นอูโน่ไอเวน อ่ะแล้วช่วงนี้นะน้องๆเห็นบอกว่าน้องๆ Empress ทำเพลงกันขึ้นมา
ใช่ค่ะ
นะครับ
พวกเรานะคะวง Empress ค่ะ one two three
It's Empress baby สวัสดีค่ะพวกเรา Empress ค่ะ
เรามีผลงานเพลงนะคะชื่อเพลงว่า
blah blah blah
ค่ะก็ฝากผลงานเพลง blah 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 นะคะฟังได้ทุก streaming platform นะคะแล้วก็สามารถติดตามพวกเราทั้งหกคนได้นะคะทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย empress dot official ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฝากผลงานไหม
พูดพร้อมกันฝากผลงานเดี๋ยวผมขอฝากผลงานเลยพูด มา น้องดูว่าการพูดพร้อมกันแล้วมันดูแบบ
ใช่สลับ
professional ขนาดไหน
อ่าเชิญครับ
เอามาสวัสดีครับเรา UnderJoker ฝากผลงานกันด้วยนะ
อย่าลืมติดตามได้
นี่พ่อค้าตลาดนัดเหรอมึงอะ ไม่ได้พอไม่ได้เพียงอะไรกันเลยเออเอาพูดทีละคน
เอาทีละคน
ทีละคนอ่าเอาเริ่ม
สวัสดีครับอย่าลืมนะครับ
UnderJoker ครับ
พวกเรามาแล้ว
อย่าลืมนะครับ
ติดตามพวกเรา
โอ้โหทุกงานได้เลย
พวกเรามาแล้วครับ
ครบทีมครับ
ทุกงานครับ
เต้นสนุกครับ
เพราะพวกเรามาแล้ว
คือสองคนพี่น้องมึงอะ ไม่เปลี่ยนคำอะไรเลย เล่นง่ายเลยถอยไปพี่เขาจะฝากผลงานแล้วก็จบด้วยท่าเต้นของของน้องๆ
Take it away, but you gotta say แต่พูดไม่ตายกันได้เท่านั้น ที่ฉันได้ยินเป็นแค่เสียง All I can hear is blah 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 จะพูดอีกกี่ครั้งก็ไม่เอาละน่ะน่ะน่ะ ยังไงนะอะไรนะฮ่าฮ่าฮ่า อยากรู้ไหมว่าเธอพูดอะไร อยากได้ยินเสียงตัวเองไหม 'Cause all I can hear is
blah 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 blah
What you say?
Blah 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 blah.
Baby.
ก็มาดิครับ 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 อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ